สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาออกจาก LINE ในเครื่อง PC หรือ Notebook กันนะครับ แล้วก็ใน iPad นะครับ ซึ่งผมได้ใช้บัญชี LINE เดียวกันนะครับ ทั้ง Notebook และ iPad นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า 2 เครื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องของเราแต่เราไปเข้าที่อื่นนะครับ แต่เรากลับบ้านแล้วเราอยากจะมาออกด้วยมือถือก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ การตั้งค่านะครับ ให้เราเข้าไปที่ LINE เลยนะครับ แล้วมาที่รูปหน้าหลักตรงนี้นะครับ กด1ครั้งแล้วก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับ หลังจากนั้นให้เข้ามาที่บัญชีนะครับ และมาที่อุปกรณ์เข้าสู่ระบบนะครับ เขาบอกว่าอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบในขณะนี้เห็นไหมครับถึงแม้ว่าบัญชี LINE บัญชีนี้บัญชีเดียวเราสามารถเข้าได้หลายเครื่องนะครับ ก็คือที่เครื่องโน้ตบุ๊กของผมและที่ iPad นะครับ ทีนี้เราจะกดออกจากโน้ตบุ๊กและ iPad ของเรานะครับ แล้วเราไปดูผลที่โน้ตบุ๊กและ iPad กันนะครับ ทีนี้ผมกดออกเลยนะครับ หลังจากที่ผมออกทั้งสองเครื่องเห็นไหมครับโน้ตบุ๊กผมก็ LINE เขาก็ออกอัตโนมัติแล้วนะครับ แล้วมาดูที่ iPad นะครับ iPad ก็ออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการออกจาก LINE ในอุปกรณ์อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad นะครับ โดยที่เราใช้มือถือนะครับ ถึงแม้ว่าเราอยู่ไกลเครื่องนั้นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะออกด้วยมือถือของเราได้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ